เป็นที่รู้กันดีนะคะว่ายิ่งเดินทางเข้าใกล้ยอดเขามากเท่าไหร่ เส้นทางก็จะยิ่งสูงยิ่งชัน ยากลำบากมากขึ้นเท่านั้น เราก็จะต้องใช้ทั้งพลังกายและก็พลังใจที่จะนำพาตัวเองเนี่ยไปให้ถึงยอดเขานั้นให้ได้ นั่นก็คือ EP ที่ 4 EP สุดท้ายของเรานั่นเองค่ะ พิชิตใจคนที่สุดของผู้นำ
The Ordinary Story.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายค่ะของ The Ordinary Story ตอนเส้นทางสร้างภาวะผู้นำแล้วนะคะ เรามาย้อนกันหน่อยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนกได้ผ่านอะไรมาแล้วบ้าง ใน EP แรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวตั้งแต่ก่อนที่นกเนี่ยจะเข้ามาเรียน Leadership นะคะ สาขาผู้นำทางสังคมธุรกิจการเมืองนะคะ พอนกเข้ามาแล้วเนี่ยใน EP ที่ 2 และ EP ที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการที่นกเนี่ยเริ่มค้นคว้านะคะ ค้นหาหัวข้อที่จะทำวิทยานิพนธ์จบ กระบวนการต่างๆ การเก็บข้อมูลเอ่ย การลงฟิลเอ่ยนะคะ ก็ไปติดตามย้อนหลังกันได้เนอะใน EP ที่ 1 ถึง 3 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราจะเดินทางมาถึง จะเรียกว่าเส้นชัยสุดท้ายก็ได้นะคะสำหรับการเรียนปริญญาโทครั้งนี้ของนกค่ะ เรามาดูกันว่าในส่วนสุดท้ายนี้เนี่ยนกจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง และความสำเร็จที่นกได้รับคืออะไรบ้างค่ะ ในเส้นทางช่วงสุดท้ายนี้นะคะ มันยิ่งยากลำบากมากขึ้น ยิ่งท้าทายมากขึ้นนะคะ ทุกๆอย่างเนี่ยค่อนข้างกระชั้น แล้วก็อยู่ในระยะเวลาที่จำกัดนะคะ จากเหตุการณ์หลายๆอย่างที่นกต้องเผชิญมาก่อนหน้านี้ทำให้เรามีแรงฮึด มีพลังขึ้นสู้มากขึ้นนะคะ ที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จค่ะ และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันก็เกินคาดแล้วก็สมกับความภาคภูมิใจที่เรารอคอย แล้วก็อยากจะมอบให้กับคนในครอบครัวแล้วก็ผู้สนับสนุนของนกทุกๆท่านนะคะ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่นกได้เรียนรู้มาจากคลาสปริญญาโทเอยหรือว่าการศึกษาวิทยานิพนธ์ของนกเองเนี่ยนกก็ยังนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงงานที่นกทำเกี่ยวกับการพัฒนาภาวะผู้นำเยาวชนด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เองค่ะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่นกพยายามนำเอาทฤษฎีเอ่ยการศึกษาเอ่ยหรือว่าผลการวิจัยที่นกได้ทำมากับมือตัวเองเนี่ยนะคะ ออกมาเผยแพร่ให้ได้มากที่สุดค่ะ อย่างน้อยก็ถือว่าจะเป็นวิทยาทานนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนำไปใช้ได้ค่ะ เรามาติดตามกันนะคะว่าในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะมีความท้าทายอะไรรอนกอยู่ และผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาตลอด 2 ปีนั้นให้อะไรกับนกบ้างค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ The Ordinary Story.